สวัสดี นักศึกษาวิชาทหารทุกนาย วันนี้เราจะมาเรียนวิชาแบบธรรมเนียมทหาร เนื้อหาวิชาประกอบไปด้วย 1. ความหมายของแบบธรรมเนียมทหาร 2. เครื่องหมายยศและเครื่องหมายเหล่าของทหารบก 3. การแสดงความเคารพ และ 4. วินัยทหารประกอบไปด้วย 1. ความหมายของแบบธรรมเนียมทหาร แบบธรรมเนียมทหารได้แก่บรรดากฎ ข้อบังคับ ระเบียบ คำสั่ง คำแนะนำ และหนังสือต่างๆ ที่ผู้บังคับบัญชาได้ออก หรือวางไว้เป็นหลักฐานให้ทหารปฏิบัติ ซึ่งรวมถึงขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีของทหาร ทั้งเป็นลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษร
หัวข้อที่ 2 เครื่องหมายยศและเหล่าของทหารบก เครื่องหมายยศของทหารบก เครื่องหมายยศทหาร ตามพระราชบัญญัติเครื่องหมายยศทหาร พุทธศักราช 2479 ได้แบ่งชั้นยศออกเป็นสองประเภทคือ 1. นายทหารชั้นประทวน 2. นายทหารชั้นสัญญาบัตร นายทหารชั้นประทวนประกอบไปด้วย ชั้นนายสิบ เป็นบั้งรูปหางนกแซงแซว ทำด้วยไหมสีเหลืองทอง กว้าง 1 เซนติเมตร ปลายห่าง 8 เซนติเมตร ตรึงบนพื้นสักหลาดสีน้ำเงินดำ เหนือบั้งมีจักร ภายใต้พระมหามงกุฎทำด้วยโลหะสีทอง ประดับที่แขนเสื้อด้านซ้าย กึ่งกลางไหล่กับข้อศอก ชั้นจ่า เป็นรูปหางนกแซงแซว ขนาด 3 มิลลิเมตร ปลายห่างกัน 3 เซนติเมตร มีขีดกว้าง 3 มิลลิเมตร ยาว 3 เซนติเมตร ทำด้วยโลหะสีทอง มุมแหลมของบั้งอยู่ด้านคอ นายทหารชั้นสัญญาบัตรประกอบไปด้วย ชั้นนายร้อย เป็นรูปดาวห้ากลีบ ทำด้วยโลหะสีทอง ประดับอินทนูทั้งสองข้าง ห่างจากอินทนูด้านหัวไหล่ 5 มิลลิเมตร ชั้นนายพัน เป็นรูปดาวห้ากลีบ และมีพระมหามงกุฎทำด้วยโลหะสีทองทั้งสองข้าง ห่างจากอินทนูด้านหัวไหล่ 5 มิลลิเมตร ชั้นนายพล เป็นรูปดาวห้ากลีบ และมีพระมหามงกุฎและช่อชัยพฤกษ์รองรับ ทำด้วยโลหะสีทองทั้งสองข้าง ห่างจากอินทนูด้านหัวไหล่ 5 มิลลิเมตร เหล่าของทหารบก เหล่าของทหารบก ตามข้อบังคับกระทรวงกลาโหมว่าด้วยเหล่าทหาร พุทธศักราช 2528 เหล่าทหารบกมีทั้งหมด 17 เหล่า แบ่งออกเป็น 4 ประเภท ได้แก่ 1. เหล่ารบ 2. เหล่าสนับสนุนการรบ 3. เหล่าช่วยรบ และ 4. เหล่าสนับสนุนการช่วยรบ เหล่ารบประกอบด้วย
1. เหล่าทหารราบ สัญลักษณ์คือปืนเล็กไขว้ประกอบกับตับกระสุน ฉายาราชินีแห่งสนามรบ 2. เหล่าทหารม้า สัญลักษณ์คือกระบี่ไขว้ประกอบกับเกือกม้าและรถถัง
เหล่าสนับสนุนการรบประกอบด้วย
1. เหล่าทหารปืนใหญ่ สัญลักษณ์คือปืนใหญ่ไขว้ประกอบกับลูกระเบิดมีเปลว ฉายาราชาแห่งสนามรบ 2. เหล่าทหารช่าง สัญลักษณ์คือพลั่วกับขวานไขว้ประกอบสมอ 3. เหล่าทหารสื่อสาร สัญลักษณ์คือสายฟ้าแลบประกอบจักร 4. เหล่าทหารการข่าว สัญลักษณ์คือสายฟ้ากับลูกศรไขว้ประกอบกับดาวแปดแฉกบนแผ่นโล่
เหล่าช่วยรบประกอบด้วย
1. เหล่าทหารสรรพาวุธ สัญลักษณ์คือลูกระเบิดมีเปลว 2. เหล่าทหารพลาธิการ สัญลักษณ์คือกระบี่ไขว้ประกอบกับจักรสามจักร ฉายากองทัพต้องเดินด้วยท้อง 3. เหล่าทหารแพทย์ สัญลักษณ์คือพญานาคพันคบเพลิง ฉายาคุณหมอแห่งกองทัพ 4. เหล่าทหารขนส่ง สัญลักษณ์คือพวงมาลัยเรือประกอบกับจักรและปีกนกบนแผ่นโล่
เหล่าสนับสนุนการช่วยรบประกอบด้วย
1. เหล่าทหารสารบัญ สัญลักษณ์คือกระบี่กับปากกาไขว้ประกอบกับหนังสือ ฉายาเลขานุการแห่งกองทัพ 2. เหล่าทหารการเงิน สัญลักษณ์คือกระบี่ไขว้ประกอบกับช้างสามเศียร 3. เหล่าทหารพระธรรมนูญ สัญลักษณ์คือผดุงผ้าประกอบจักรฉายาผู้พิพากษาแห่งกองทัพ 4. เหล่าทหารแผนที่ สัญลักษณ์คือกระบี่ไขว้ประกอบกับกล้องส่อง 5. เหล่าทหารการสัตว์ สัญลักษณ์คือพญานาคไขว้ประกอบกับเกือกม้า 6. เหล่าทหารดุริยางค์สัญลักษณ์คือพิณ 7. เหล่าทหารสารวัตร สัญลักษณ์คือปืนพกไขว้ประกอบจักร
หัวข้อที่ 3 การแสดงความเคารพ
การแสดงความเคารพ ถือเป็นแบบธรรมเนียมที่สำคัญยิ่งสำหรับทหาร และต้องปฏิบัติต่อกันเป็นประจำ ถือเป็นเครื่องบำรุงความสามัคคีระหว่างทหาร คือให้รู้ว่าเป็นพวกเดียวกัน เป็นการฝึกให้ทหารมีสายตาไว เป็นลักษณะอันพึงประสงค์อย่างหนึ่งของทหาร โดยการแสดงความเคารพของทหารจะมีหลักๆสองท่า คือ
ท่าวันทยาหัตถ์
ตรงหน้า ไว้หัด ยกอก อึบ มือลง
ท่าวันทยาวุธ
วันทยาวุธ ยกอก อึบ
หัวข้อที่ 4 วินัยทหาร วินัยทหาร คือ การที่ทหารจะต้องประพฤติตามแบบธรรมเนียมทหาร ได้แก่บรรดากฎหมาย กฎ ระเบียบ ข้อบังคับ คำสั่ง คำแนะนำ คำชี้แจง และสรรพหนังสือต่างๆ ที่ผู้บังคับบัญชาได้ออก หรือวางไว้เป็นหลักฐาน ซึ่งรวมถึงขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีของทหาร ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยวินัยทหาร พุทธศักราช 2476 วินัยทหาร 9 ข้อ ข้อ 1 ดื้อ ขัดขืน หลีกเลี่ยง หรือละเลยไม่ปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาเหนือตน ข้อ 2 ไม่รักษาระเบียบการเคารพระหว่างผู้ใหญ่ผู้น้อย ข้อ 3 ไม่รักษามารยาทให้ถูกต้องตามแบบธรรมเนียมทหาร ข้อ 4 ก่อให้แตกความสามัคคีในคณะทหาร ข้อ 5 เกียจคร้านละทิ้งหรือเลินเล่อต่อหน้าที่ราชการ ข้อ 6 กล่าวคำเท็จ ข้อ 7 ใช้กิริยาวาจาไม่สมควร หรือประพฤติตนไม่สมควร ข้อ 8 ไม่ตักเตือนสั่งสอน หรือลงโทษทัณฑ์ผู้ใต้บังคับบัญชาที่กระทำผิดตามโทษานุโทษ ข้อ 9 เสพเครื่องดองของเมาจนเสียกิริยา ทัณฑ์ 5 สถาน
ทัณฑ์ทางวินัยมี 5 สถาน 1. ภาคทัณฑ์ คือ ทำทัณฑ์บน 2. ทัณฑกรรม คือ ลงโทษโดยคำสั่ง เช่น ล้างห้องน้ำ เข้าเวรยาม 3. กัก คือ กักในบริเวณที่กำหนด 4. ขัง คือ ขังในที่ควบคุม 5. จำขัง คือ ขังโดยอยู่ในการควบคุมของศาลทหาร
หวังว่านักศึกษาวิชาทหารคงมีความเข้าใจในบทเรียนที่สอนได้เป็นอย่างดี